Rajadamnern Stadium has
กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจมวยไทยพิงเชือกทุกๆท่านนะครับ ก็พบกับผมเหมือนเดิมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอใช้ไมค์ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ กำลังให้ทัศนะอยู่ในสนามมวยราชดำเนินนะครับ ก็ไลฟ์สดกันเลย มวยยังไม่เริ่มไลฟ์สดได้นะ
Muay Thai has been popularized and evolved into the most effective form of striking on planet Earth. Punches, kicks,
สักครู่นะครับสักครู่นะครับเสียงอาจจะ หายไปแป๊บหนึ่ง
Every second. For many Muay Thai fighters from all over the world, it is a dream to compete at Rajadamnern Stadium.
มาแล้วครับ test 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 ได้ยินเสียงไหม
Muay Thai Championship belt, the Rajadamnern Championship
มาคุยกันหน่อย
At Rajadamnern
วันนี้ชอบนะครับ ชอบเดี๋ยวให้สี่ตัวเหมือนเดิมเลย ให้แปดตัวแล้วดูไม่ค่อยสบายใจ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้เป็นคู่ต่อคู่นะครับ แอด เอ็ม พี หนึ่งเจ็ดมาได้เลยก็ มีกลุ่มให้ให้ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับ แล้วก็จะบอกบรรยากาศภายในเวทีแล้วก็ส่งราคาตรงด้วยนะครับ
As a rhythmic
ก็ส่งแบบว่าวิต่อวิเลย
in the fight. The combination
มาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ สุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองหรือว่าชื่อเก่านะวายูน้อย เจอกับทางด้านเพชรภูจองสอจารุวรรณ
Is the heart and soul of the sport.
คู่นี้ชอบทางด้านมุมแดงนะครับ ชอบสุดที่รัก ผมมองว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ อาวุธครบเครื่อง หน้าเข้าไปก่อนช่วงต้นๆเลย วันนี้ก็เป็นต่อด้วย หรือว่าถ้าใครแบบว่าคิดว่าราคาแพงไปก็รอตื้นๆก็ได้ใครเข้า
Of eight limbs. Welcome to Muay Thai. Welcome to Rajadamnern.
แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ให้ชัยพลดาบรันสารคามเจอกับทางด้านวันมีโชค ที เค ดี ยิม คู่นี้ชอบทางด้านชัยพลนะ ดูว่าได้เรื่อง เรื่องน้ำหนักก็โอเคนะ แล้วก็จังหวะมวยวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงเลย ช่วงช่วงนี้กำลังมาเลย สองไฟต์แล้วยังไม่แพ้ใคร ก็ตัวแรกให้สุทธิรักษ์ตัวที่สองให้ชัยพล ส่วนตัวที่สามนะครับมอคู่เอกเฉียบขาดปอพงสว่างเจอกับทางด้านเพชรชลธารกออดิศักดิ์คู่นี้ก็ชอบทางด้านเพชรชลธารนะผมมองว่าวันนี้น่าจะมาแก้มือได้นะครับ เคยแพ้มาก็ลุ้นแจ้งเกิดด้วย เสมอมาหนึ่งแพ้มาสองส่วนหน้าเฉียบขาดนี่ก็ชนะมาสองไฟต์ติด ก็คู่นี้ชอบทางด้านเพชรชลธาร ให้รอง แล้วก็ตัวที่สี่นะครับเป็นตัวสุดท้ายของผมนะก็ให้ที่คู่ที่แปดเลย ศิลปะธรรมไฟเตอร์มวยไทยเจอกับทางด้านโล่ทอง กล้วยในเมืองยิมนะครับ คู่นี้ก็ชอบทางด้านศิลปะธรรมผมมองว่ารูปร่างสูงยาว แล้วก็ฟอร์มก็ถือว่าโอเคไม่แย่นะครับ ชนะไฟต์ล่าสุดนี้ชนะเพชรบัญชามานี่ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะผ่านมวยก็โอเคอย่างนั้นอย่างเพชรบัญชาเนี่ยเป็นมวยที่เก่งอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าโล่ทองนี่ก็สดเหมือนกันนะสามไฟต์อะยังไม่แพ้ใครเลย แต่ว่าผมก็ยังชอบทางด้านศิลปธรรมอยู่ ศิลธรรมอยู่ขออภัยนะศิลธรรม อ่ะทวนกันอีกรอบหนึ่ง ตัวแรกให้สุดที่รัก ตัวที่สองให้ชัยพล ตัวที่สามนี่ให้เพชรชลธาร ตัวที่สี่นี่ให้ศิลธรรม ใครมีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์กันได้ครับ ยังไม่ไปไหนแต่รอมวยเนี่ยใกล้จะเริ่มแล้วเนี่ยว่าอาจจะใกล้ๆจะลงแล้วนะ อ่ะทวนอีกทวนกันอีกรอบก่อนจะจากกันไป ตัวแรกสุดที่รักตัวที่สองนี่ชัยพลตัวที่สาม ให้เพชรชลธารตัวที่สี่นี่ศิลธรรมนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับทัศนะมวยไทยมีเชือกนะครับ ก็เอาแบบว่า มวยพิธีกรนี่เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด นะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็มีทัศนะมากมายส่งราคาตรงจากเวทีแล้วก็มีทีเด็ดบอกด้วย เดี๋ยวจะมีพี่กีสเต็ปสี่นะก็เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ทีเด็ดด้วย เดี๋ยวน่าจะให้ในกลุ่มแล้วอีกนิดเดียวอีกแป๊บนึงนะ ก็ใครที่เข้ามาทีหลังก็เข้ามาขอทีเด็ดได้นะครับ เดี๋ยวให้ส่งไปใหม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ